ครับมื้อนี้เราจะมาเท
ออกทั้งสองด้าน มันเป็นแนวเดียวกัน มันสิอยู่ประมาณนี้แหละคิดว่าน่าจะ
ฮอดพี่ติ
เพราะว่าสิบเมตรมันมันสิมาฮอด เมตรเมตรเส้นหนึงก็มาฮอด มันมันสิเหลืออยู่ เมตรแปดสิบ ฮอดนี้
แต่เมื่อจังซี่มันสิเป็นแบตนะเดี๋ยวมันลวงทีเดียว
มันจะฆ่าแต่นี่ติ
เป็นคนละตอนละนั่นเนาะ
เออมันจะฆ่า มันจะ
มันสิเป็นมันสิบ่ลวง
มันบ่ลวงมันบ่ เดี๋ยวเอาทหารมันบ่คือ
เดี๋ยวบอกกับหลวงพ่อเดี๋ยวผมจะ
บ่ยากหรอกครับ
วัดหลายหลวงพ่อมา
ไอ้เดี๋ยวผมให้สร้างเขามาวัดให้ก็ได้เขาสิคำนวณออกมาแล้วก็
เออ
เขาสิ
เฮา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 สิเอาหนามันเลยเอาจักสิบเลยบ่ จากข้านขึ้นไปโอเค
ผมบอกคุณแล้ว
นี่แหละมันจะพอดีเลยเดี๋ยวอีกอยู่แค่ หาเส้นปูกระเบื้องเห็นบ่เป๊ะเลยเห็นบ่ที่กาไว้
เจ้าของคน ว่าเจ็ดเส้น
อันนี้สร้างหยังครับนี่
อย่างอื่นคือจังงัน
เจดีย์ โอ้
อย่างอื่นคือจังชั่วเนี่ย
<laughs>
เอาสิบจ้าชั่วดีเนาะ
บ่กับกันเพิ่นว่ากันเพิ่นว่าเก็ตก็ว่าเก็ตแต่ว่าที่จริงมันในเฮาตาเฮาดอกเฮาเฮาสิคิดเป็นสิบได้ก็ได้
เศร้าห้ามห้ามวะ โดนโดนเฮ็ดเวียกเทื่อนึง ผู้ใดน่ะไม่ใช่ปีกบ่นั่น
แม่นแล้ว ว่าจะเศร้า อันไปลาบอันปูนมาให้เด้ออีโอแล้ว ช่องบ่าวปลาเหรอ
บ่าวปลาบ้านหนองครับ คนติดตาม สามพัน แล้ว
เออ
ไลฟ์สดได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะ
เฮ็ดเวียกอยู่ก็ได้เนาะบ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดเวียก
มาล่างเมษากับไปเฮ็ดอยู่ที่ถาดน้ำหมูนะ
เฮ็ดยังนี่
ถ้ากันมาเล็กสิสั่ง
มัดเหล็กจ้า
มาเล็กจ้า
จ้ามัด
มาเล็กจ้า
มัดเสาจ้า
<laughs> นี่ครับ
แฟน
เฮ็ดเสาสร้างเจดีย์จ้า
เจดีครับ
เจดี
จ้า
ก็ได้หอยได้แขนน้ำหมูนี่ล่ะ
เปิดหน้าด้วย
นั่น
ก็ได้หายในแขนน้ำหมูนี่เด้อลูกหลานเด้อ
ก็อยากเห็นหน้าแล้ว
อ่าก็จะเห็นหน้าเนาะ
ครับครับ
ก็ได้หอยแขนน้ำหมูนี่ล่ะ
ครับ
เทเจดี ฐานเจดีครับพี่น้องเอ้ย
วัดแรกในตำบลสันไทรงาม
งาน วัดแรกได้ในของเจดีย์นี่กำลังสร้างนะพี่น้องกำลังสร้างครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสร้างแล้ว
บ่เพียใส่หินเลยตัวนี้
มันเตรียมพอด
พอดีพอดีพอดีเสียขอโทษ
เป็นบ่
อ่าเล่นแล้ว ผสมผสมปูนแลกเบียร์ได้นี่
เออ
แลกเบียร์น้ำอันผู้เพิ่นไล่สดนี่แหละ
ปั้นได้เลยนี่ถ่าย
ค่าติดตามเนาะ
ถ่ายรูป อะไรวะ
เป็นสีดำแม่นบ่โอ้ยโอ้ยเฮีย
ให้มันเป็นตัวเลขแลนพร้อมเด้อ
ใส่เรา มันแล่นบ่ล่ะเฮ้ยเฮาคือบ่เห็นหุง
ไปดู
มันแล่นบ่เออ
แลนแล้วแลนแล้ว ก็เด็ด เฒ่ามาเดี๋ยวเปิดเบิ่งเด้อคือพ่อไปเฮ็ดเจดีย์เด้ผมว่าเด้
แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน
เออฮ้อนก็ฮ้อน พากันยังมาแรงมาก็แจกแต่เงินคุณพ่อกัน
เอ้ย อันนั้นหนามันน้อยแต่ว่าดามมันใหญ่
เออดามันใหญ่บ่สมดุล
บ่สมดุล อันนี้หนาใหญ่ดามน้อย
บ่ฮอดพื้นเด้นี่เนาะ
เออ บ่ฮอดแล้วมันนั่นอ่างมัน แคบ ใส่หลายๆ
โอ้ดีครับ นี่มาจากของโครงการ
นั่นล่ะหลวงตา
หลวงตาครับ พ่อ เอาดีมแดงมา บ่ นี่เขาจะเทอันเอียงนี่ปัว เขาจะเทอย่างนี่ครับ เราจะสร้างอะไรครับนี่
เจดีย์
เจดีย์ นี่ครับ
ทำสร้างเจดีย์
เเดี๋ยวผมจะเอาลงคลิปนี่ วัดเรากำลังจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆได้จะบวชรัดแล้ว <laughs> บวชไม่ได้ดอก
บวชจังไดมัน
อะไรยังหลายๆอยู่
ลูกหลายคนบ่เรียน
ก็ละหลาย
ได้ความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์อนุสรณ์
เออก็ว่าแน่เหรอ
ในงบประมาณจากกรุงเทพจ้า
นั่นแม่ป้าเราบ่ว่าว่าหัน
อันแม่ป้าบ่ฮู้แหม
แน่ทั้งท่านแล้วเมษาก็บ่ว่า
เพื่อมาสร้างเริ่มจากการ
เอาวางในบ่จักเนาะโอ้โห
ฮู้
สร้าง
แต่ว่าหลวง
แต่ว่าสร้างเจดีย์
สร้างฐาน
ว่าแต่ ว่าแต่หลวงตา
ฐาน
อันนี้เป็นแม่สอ
สอน
ฐานพระธาตุ
ทอ
เป็นอันนี้
เจดีย์
แล้วเป็นแม่หลวงพร้อมครับนี่
ให้กับ วัดหนองสามัคคี
อันนี้แม่หลวงเก่า
งบประมาณจากพระอาจารย์อนุสรณ์
นั่น
ซึ่งงบประมาณตัวนี้ได้จากกรุงเทพ
นั่น
อืม
มาวัดทอดเฮาอย่างเดียว
ใช่
ว่างเดียว
พวกญาติโยมไม่ไม่ไม่มีไม่มีสตังค์ก็เอาแรงมามาช่วย
นี่ครับ แรงมาช่วยอืม
ชาวบ้านมีด้วยมีสมทบด้วยแรงกายแรง
อืม แต่แรงครับอืม
แรงกายแรงใจ จิตเป็นทานกายเป็นทาน
นั่น มันก็ว่าดีแท้ว่าไม่กันนะ
จิตจิตจิตเป็นทานแรงกายเป็นทาน ไม่มีทรัพย์สมบัติเราเอาแรงมา
ยังก็
ว่าไม่ว่าไม่
ช่วย
เออว่าไม่ดู
จิตเป็นทาน
เออ
แรงกายเป็นทาน
ครับ
ทานทุกทาง
อ่าไม่มีไม่มีไม่มีสตังค์ก็ไม่เป็นไรข้าวแรงกายมาช่วยก็ดี
ไม่มีทรัพย์สมบัติก็เอาวันนี้แหละทานไป
เพลงหน้าผมนะครับเรื่องอาจจะผมประหยอกแล้วนะ
อ่า เอาเอาเอาแรงกายมามาช่วยอนุโมทนาบุญ
ครับ สาธ
สาธุ
ุ
เจ๊คุณแล้ว
นี่จะสั่งอย่างเดียวเหรอว่าเจ้า
สั่งอย่างเดียวเฮ็ดอย่างเดียว กำลังศรัทธาพวกนี้แหละกำลังแรงใจ
คุณ ตั้งคุณ
วัดนี้มีแต่สร้างนะ
อ่า ทำบุญในพญกวน
อันนึงไม่ได้อันนึงอันนึงไม่ทั้งผม
ถ้าใครมีจิตศรัทธาแล้วก็
อันนั้นสร้าง
เอาดำหน้าเลยครับเออดำหน้า
มาช่วยกัน
อันนั้น
ตามเพชร
เดินจะซาได้ไหมล่ะ
อันนี้สร้างเพื่ออุทิศทำบุญกระดูกให้กับพ่อสมควร
ใส่
ที่บวชนอก
ยักษ์นี่บ่
ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ
ตัวนี้อุทิศให้แม่วาสนา
อ๋อโอ้ครับ
อ่า อันนี้
โมทนาบุญน้ำกันพี่น้องเอฟ
จ้ะ
ซี สาวน้อยเพชรบันแพง
เดี๋ยว
เอฟ ซี ของบ่าวปลาบ้านหนอง Channel
อ๋อนี่ไงท่านพระอาจารย์คนนั้น
เอ้า
ราศี
ว่าอยู่ไม่ใช่ สวัสดีครับ นี่ครับ โอ้ผมว่าอยู่ หลวงพ่อไปใส่ปะ
จะ
โอ
เร่งตัว้นี้ให้แล้วเพราะว่าจะทำบุญให้หาพญากวนช่วงสามสิบหรือ สามสิบเอ็ดมีนา
อ๋อครับครับ นี่วัดบ้านหนองสามัคคีครับพี่น้องที่ผมเคยลงคลิปไปเบิ่งเทียนึงแล้ว นี่คือสระบ้านหนองสามัคคีพี่น้อง กำลังสิพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ของบ่าวปลาบ้านหนอง Channel สุขุสุคนนะครับที่ ได้มารับชมรับชมคลิปแล้วก็ให้ได้บุญโมทนาบุญน้ำกันครับพี่น้อง อาจจะมีโซเลกันแน่ พี่น้องบ้านเฮาครับ มีวัดบ้านหนองสามัคคีครับพี่น้อง กล้องอาจจะสั่นด้วยนะครับ ผมลืมเอาไม้กันนั้นมานำ โมทนาบุญน้ำแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของ บ่าวปลาบ้านหนอง Channel สุขุสุคนครับ คลิปก็สิปฏิดปะต่อได้จักหน่อยครับ
ผู้ใดมีจิตศรัทธาสิสร้างร่วมนำกัน
แม่นี่อีกแล้ว
มาเด้อค่ะมาเด้อ
เจ๊เจ๊ไปไปหัน
มีจิต
หันหันแม่
ศรัทธาที่ร่วมด้วยช่วยกันก็มาเด้อค่ะ
เอาไปกันนะครับก็ว่าดีเลย
คันไฟที่มีกุศลจิตใจศรัทธา
ไปอย่าทำบ
จะร่วมด้วยช่วยุกันทำบุญร่วมกันสร้างพระเจดีย์ร่วมกันก็มาเด้อค่ะเด้อ
ญ มันออก
ครับสาธุ อันนี้พ่อยี่จ้อยครับพ่อข่อยดีครับ เอาคือม่วนมากสิบ่ เออ นี่เหล็กบ่พอ นี่ครับอยากถือเลขนี่คำนี่ นี่ครับออกเรื่อยพี่น้อง <laughs>
ระวังมันดีดเจ้าของ
สั่นแน่เด้อพี่น้อง ครับคลิปนี้เอาสำนีก่อนครับ คลิปหน้าจะมาพอกันไหมสุขสมหวังจะเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ของบ่าวป่าบ้านน้อง Channel สุขุสุขคน นอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโศกโลกไหมาพัน ฝาก เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามผลงานของบ่าวป่าบ้านน้องเลยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ